EP ที่4ี่อีติปิโสภักขวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารานสัมอโนสุขโตโรกวิทูนอนุตตโรปุริสธรรามาซาลาติสัต ธาเทวมนุษย์นางพุทโธภะควาติสวาคาโตภะควะตาธโรมสันติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวริสะโพวินยูหิต สุปฏ so ิปันโนภะควโตสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโคลยายาปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโคสามีจิปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโคยญาติทังจัตตาริปุริ ริสายุคานิอาทาปุริสาปุคาลาเอสาพคาวะโตสาวกสาังโฆอาหูเนโยปาหูเนโยทักขีเนโยอันชาลีปาลนิโยอนุตตรังบุญยักเตตังลาสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุป,ปสันติสิเนหังมาตาปิตาวาโอหะลังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัพถุโนทีปังกาเลเทโวสุปโปเทเสธิ กินจีเทโวเยสะโกปัจชังทัสมิงกินเนวะทะัทะทะตตะยาปิยงังกันตังสาลิปุตโตอภวันตุเมสิทธิลาพังชาเาชาน,ชนาณนเยมณีจินดาปิยงังจะทางทันังสัพ เพชะนาพระหูชะนาปิยังมะมะสก,กตาวาพุทธระรัตนนางโอสะถังอุตตะมังวะลังหิตังเทวะมะนุษานังพุทธเตเชน่าโสถักทิเนนาสันติ ปัตวาสัพเพทุกขาวูปะสะเมตุเตสักตวาธรรมรัตนงังโอสะพังอุตตะมังวะลังปะลิลาหูปะสะมะนางังธรรมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตวาสัพเพยะ พระยาวูปะสะเมตุเตสัก,กัตวาสังฆะราะตะนางโอสถังอุตตะมังวะลังอาหุเนยังอาปาหุเนยังสังฆเตเชนาโสถินานาสันติปัทวาสัพเพโลคาวูปะสะเมตุเต อิติปิโสภะควาอารหังสัมมาสัมพุทธโธวิชาจารณะััมัันโนสุขโตโลกาวิทุนอนุตตโรปุริสธรรมสาาธิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโพภะวาติ สวาฆาโตภะคะวตาธรรมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายิโกปจ,จัตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโคยายาปฏิปันโนภะคะวะโตซาวกสังโคสามีปปิปันโนภะคะวะโตซาวกสังโคยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอาตาปุริสาปุขาลาเอสาภะคะวะโตซาวกสังโคอ,อาหูเนโยปาหูเนโย ท่าขีนโยอันชาลีปารานิโยอนุตตรังปุญญาเศตังโลกาสติจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปะสันติสิเนหังมาตาปิตาวะ โอละหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุงโนทีปังกาเลเทโวสุโปเทเสธิกินจิเทโวเยสโขปัชังมิสมิงกินเนวาทัตตาวาพะัตะตาปียังกันตัง สาลิปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนานาณเยมะนีจินดาปิยังจะมะนังสัพเพชะนาพระหูชะนาปิยังมะมะ,มะ,มะสากาตวาพุทธะลาตานังโอสะถังอุตตะมังฆะลัง สิหังเทวะมนุษสานังพุทธ,ธเตเชนะโสถิตานานัสนติปัทาวาสัพเพทุกขาวุปสเมตุเตสักกาตวาธรรมรรตะนังโอสาถังอุตตะมังวะลังปะริหาลาหูปะสะ มะนางธรรมเตเชนาโสถินานาสันตุปัตวาสัพเยพยภาวูปะทเมตุเตสักกตวาสังฆัตะนานังโอสถังอุตตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตชะเนเตเชนาโส นานาสันตูปัทาวาสัพเพโลคาวุปะสะเมตุเตอิติปิโสภะควาอรหังสัมมาสัมพุโทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสะลาติทัตถาเวเทวมนุสสานังพุโทโธภควาติ สวาคาโตภะคาวตาธัมโมสันติโกอากาลิโกเอหิปัสหิโกโอปะนายิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคาวโตสาวกสังโฆอ,อุชุปฏิปันโนภะคาวโตสาวกสังโฆ ย่าาปฏิปันโนซาวกสรังโคซามีปฏิปันโนภะคะวะโตซาวกสรังโคยาทิทางจัตตาลิปุริสายุคาลิอาตถาปุริสาอุขาลาเอสาภะขาวะโตซาวกสรังโคอาหูเนโยปาหูเนโยทักขิเนโยอัญชาลีปะรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสตติ จินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปัสันตีสีเนหังมาตาปิตาวะอะโหอะโหระอรหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโกสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุปโปเสเทจิต กินจิเทโวเยสกโกปัจชังทัสมิงกิมเนวาทัตาตา,ตาปิยงังตากันตังสุริปุตโตอะภวันตุเมสิทธิลาพังชะนายะเนมะนีจิมดาปิยงังจาาท่านางสับเพนะสับเพชนะนาพระหูชนะนาปิยงังมะมะ สักกตวาพุทธะลังตะนังโอสะถางอุตตะมังวะลังติหังเทวะมนุสานังพุทธะเตเชนะโสถินานาสันตุปัทวาสเพทุกขาวุปะสะเมตุเตสักกตวาธรรมะลาตะนังโอ สัทถังอุตตมังวะลังปะริลาหูปะสะมังนงังธรัรมมะเตเชนาโสธินานาสันติปัฏฐวาสัพเพยะพาวุปะสะเมตุเตสกักกาตวาสังฆาตตะนังโอสัทถังอุตตมังวะลงัง อาหุเนยยงปาหุเนยยงปะคา,าเตเชนะาสโสเทนานัสสันตุปัาทาวาสเพโลคาวูปาสาัสเมตุเต